สุขสบายดีพี่น้อง สุขสบายดีตอนยามเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน ภายในและต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวก็สิย่าง ค่อยย่างลงไป แม่ใหญ่เขียวสิไปทางเวิ้งแล้วสิลงไปหาอันแม่ใหญ่เงิง พ่อพามสาวซุยเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ย่างมาข้างทางเส้นใต้พี่น้องเอ้ย ข้างเฮือนแม่ใหญ่เขียว ตกแลงมากินปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศ มากินปลานำแม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่เขียวต้อนรับได้พี่น้องเอ้ย ไปรอบๆ ข้างเฮือนแม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่เขียวสิลงไปหาแม่ใหญ่เงิงเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ไปทางเส้นลัดพี่น้องเอ้ย ไปรอบๆ ตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ย อาเตะน้อยทันได้ตื่น อาเตะน้อยนะ เพิ่นนอนเดิกคืนนี่เนาะ คือสิบ่ได้ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนนำหมู่บ่ คือแนวใดฟังเบิ่ง <laughs> อีงตามใจเพิ่น เพิ่นอยากไปก็พาไป น้องๆ นักเรียนเริ่มไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ไปรอบๆ แม่นาง แม่ใหญ่เขียวย่างตามทางโง้งทางโง่แล้วพี่น้องเอ้ย มีท่านเอฟซีคนหนึ่งทักเข้ามาว่าแม่ใหญ่เขียวอายุจักปีแล้ว แม่ใหญ่เขียวสิตอบให้เด้อพี่น้องเด้อ อายุแม่ใหญ่เขียวนั้นได้ 55 ปีแล้ว แก่เติบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจเด้อที่เอฟซีที่ทักมาถามแม่ใหญ่เขียวให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ที่เป็นห่วงเป็นใยนำแม่ใหญ่เขียว ป๊าดโธ่ มาพบพ้ออันหลานชายสองคนเนาะ ป๊าดโธ่
พี่น้องเอ้ย
เผาบั้งข้าวหลามกินแต่ว่านี่เนาะ
กินแล้วมีแฮงไปปั่นข้าว
แม่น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 
ยังบ่ได้ไปปั่นข้าวพี่น้อง หากะซื้อน้ำมันมา
แม่น กินบั้งข้าวหลามซะก่อนเนาะ จั่งไปให้มีเหื่อมีแฮงซะก่อน จั่งไปเฮ็ดสู้ต่อ แม่นนั่นแหละ หลานชายเนาะ บ่าว
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย หลานชายแม่ใหญ่เขียว
บ่ได้ลงคลิปซ้ำคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปทำธุรกิจ เกี่ยวปั่นข้าว แล้วเพิ่นกะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ พักผ่อนซะก่อน แล้วจะเฮ็ดต่อหลานเอ้ย
หาเงินซื้อบัตรพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงิน
มีเงินซื้อบัตรเติมเงินเพิ่นว่า หาเงินซื้อบัตรซะก่อนเพิ่นว่า
สุกบ่ ข้าง
แต่ว่าย่านบ่สุกเด้
เทิงปิ้งกล้วยพร้อมอีกบ่นี่ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
กล้วยแซ่บอีกพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ
กินนำกันพี่น้องเอ้ย บั้งข้าวหลามปิ้งกล้วยได้นะ บ่าวฝั่งซ้ายได้
มาพี่น้องมา หมดจองมา
<laughs> ปิ้งกล้วยกะจับหุ่งอยู่แท้
ปิ้งพี่น้องเอ้ย จี่เอา เผาเอา
ข้างสุกข้างบ่สุก
หลังออกจากนี่กะเนาะ แม่ใหญ่เขียวก็สิไปต่อๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ชมทิวทัศน์ธรรมชาติไปเรื่อย
ลงทุ่งนา
ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปหาแม่ใหญ่เงิงกับพ่อพามสาวสุยแล้วบาดนี้ เซิญแซ่บลูก เซิญแซ่บ ป้าบ่อยาก หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็ย่างตามคันนา ลงตามข้างเฮือนแม่ใหญ่เขียวเนาะ เฮือนหลังลุ่มแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย หนองสาแม่ใหญ่เขียวคือเก่า ตามท่งไฮ่ท่งนา โอ้ ขี้มิมก็มี ทีมงานบ่าวบอยแซวแซวอยู่ เกี่ยวข้าวซอยบ่าวบอย บ่าวบอยก็ทันแล้ว น้องชายแม่ใหญ่เขียวก็นะ ใครแต่ว่าเพิ่นมีทีมงานหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดซอยเพิ่น คุณงามความดีของเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนเฮาบ่มีคุณงามความดีต่อกันก็เฮ็ดนำกันก็บ่ได้ ต้องมีคุณงามความดีต่อกันจึงเฮ็ดนำกันได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ใหญ่เขียวสิละถ่ายเลาะไป งัวควายกินหญ้าตามภาษาบ้านเฮาเนาะ มันกว้างมันขวาง แล้วก็งัวควายก็ปล่อยสะดวกสบาย แต่ละคนก็ดีมุกดีใจแหละ แล้วข้าวแล้วน้ำแหละ มีบ่อนปล่อยงัวปล่อยควายพี่น้องเอ้ย ใต้ทางเหนือ ควายพ่อใหญ่ งัวพ่อใหญ่แล้วนี่เนาะ เป็นแม่เฒ่าของอันยายเขียว แม่เฒ่าพ่อเฒ่ายายเขียว เฒ่าเป็นน้องชายแม่ยายเขียว ไฮ่ติดขานาติดแดวมูลอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย พาเลาะไป ย่างลงไปหาแม่ใหญ่เงิงเนาะ จ้างเขาเจ้าเกี่ยวข้าว สาวสุย คาดว่ามื้อนี้แล้วสิแล้ว เป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้ ไปจักเกี่ยวจักตัดเลยพี่น้องเอ้ย แซวๆ อยู่ ย่างไปเรื่อยๆ ตามคันไฮ่คันนาพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้อง ชีวิตการเป็นอยู่ของแม่ใหญ่เขียวแต่ละมื้อแต่ละวัน อาชีพการหนึ่งก็เอาหลาน ถ่ายรอบๆ ตามสถาบัน บ่อนใกล้ๆ เคียงๆ พี่น้องเอ้ย ไปไกลกับแม่ใหญ่เขียวก็สิบ่ได้ไป อยากไปเที่ยวหาหลิ้นหาชมอยู่ หากพยาธิเนาะ พยาธิพะเยา นี่แหล้ว โควิดบ้านเมืองเฮาฮ้อนเฮาโหงเฮงหลาย ถ้าบ่มีโควิดแม่ใหญ่เขียวก็จะเข้าไปอยู่ในเมืองในนา ไปหาเที่ยวหาหลิ้น อ้าโธ่ บาดนี้ พุ้น มีจักคน สอง สี่ หก แปด 10 มี 10 ท่าน 10 คนเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวแซวแซวอยู่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวอย่างน้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวใจผัดตัดอยู่ผู้ปิ๊มอยู่ผู้เดียว แม่ใหญ่เขียวก็ย่างตามคันนาขดโง่ขดโง่อยู่ เออ อ้าโธ่เนาะ เกี่ยวข้าวเป็นตาม่วนแท้อันนี้นะ อ้าโธ่ เก้าคน 10 คนเนาะ
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าว
สบายดี สบายดี เกี่ยวข้าวอยู่ดีมีแฮง เพิ่นเกี่ยวข้าวแซวๆ มีแม่ใหญ่คูณแน่เนาะ แม่ใหญ่คูณเฮานี่แข็งแฮงดีหลาย สุขภาพเพิ่นนี่ โอ้ย จึกจักแล้วพี่แม่ใหญ่คูณนี่ พี่น้องเอ้ย คันผู้ใดว่างนี่ก็ ถ้าสนใจแม่ใหญ่คูณก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่ใหญ่คูณนี่สดๆ สดๆ
สดๆ ร้อนๆ แม่ใหญ่คูณนี่
ว่าหยอกหยอกกันไปพี่น้องเอ้ย
หยอกกันไปเด้อพี่น้อง
หยอกใหญ่กันไปเด้อ ก็ถือกับนับซ่าแหละ อ่ะ บุกเข้ามา บุกเข้ามาช่วยกัน หลายคนมื้อนี้คือสิแล้วมื้อนี้เนาะ
แล้วแหละ ดึงไว้ ดึงไว้ก็บ่อยู่เลยพี่น้อง
แม่น แม่น แม่น
นาสาวซุยนี่
นาสาวซุยจ้อนเข้า จ้อนเข้า แม่ใหญ่เงิงเฮ็ดกินแล้วนี่เนาะ มีหยังทำกับข้าวให้อันพี่น้องกิน
ยังบ่ฮู้เมนูเลย ถ้าบ่หาแม่ใหญ่เงิง จักเมนูหยังเลย
ไปเอาในเด้อตีนหมูนำแม่เฒ่านะมาต้มนะ แม่เฒ่าบอกตะเฮิงพอแห้งเลย บ่ บุบมันก็บอกอยู่ แม่อาเต้บอกอยู่ให้เอามาต้มตะเฮิงเลยนะ แม่เฒ่าบอกโตตะเฮิงเลย
หลาตื่นแล้ว
อ่ะ
เรียนแล้วบ่
ยังบ่ทันได้ตื่น นอนเดิกคืนนี่เนาะ อ่ะ จ้อนเข้ามา จ้อนเข้ามา สูบยาบ่ได้บ่ลุง ฮะ เนาะ ธรรมชาติ เอา อวยมาหาพ่อใหญ่พามบัดนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดี พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนี่
แม่น แม่น เอาสามัคคีกับน้องช่วยกัน ลูกหลานช่วยกัน คนที่มีสรรพคุณต่อกันต้องเฮ็ดช่วยกันเนาะ บ่ว่าไผพี่น้องเอ้ย ถ้าคนดีทางใดก็มาซอย เฮาทำดีแม่นตา ญาติพี่น้องก็มาซอย มาแต่ปากเซเพิ่นก็มาได้อพี่น้องเอ้ย
ข่อยบ่เว้าได้ ข่อยไปสวรรค์ไหน
บุก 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 คาดว่าสิตอนเละ ตอนเช้าจะว่าแล้วเนาะ ตอนเที่ยง แต่เช้าหาเที่ยงคือสิแล้ว แม่น แม่น แม่น
ใส่หมวกเครื่องตัวนี้นะครับ
ภาพงามพี่น้องเอ้ย
อันมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย ไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว พอเป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่เขียวผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอเว้าความจาบ่ชัดเจน บ่ม่วนต่อหูพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วประการทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สาธุ บ๊ายบาย สบายดี